โครงการจะประกันราคายางก็ไม่ทำประกันราคาเกี่ยวกับมันสำปะหลังก็ไม่ทำจะทำจำนำก็ไม่ทำจะทำประกันก็ไม่ทำแล้วก็ปรากฏว่าก็มาตามรอยอีตุ้งติ้งสดิ้งสีตามรอยนะคะรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั่นก็คือตามรอยว่าตามรอยเป็นเอกชนมาบริหารงานภาครัฐเสร็จแล้วปรากฏว่ากูก็นึกว่าจะเก่งปรากฏว่าเอ้าจนป่านนี้ยังไม่มีผลงานอะไรเลยรวมทั้งบรรดานะคะสตาร์ทอัพแม่ค้า เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆต้องการในการที่จะให้ธนาคารต่างๆมานะคะระดมการประกันรวมทั้งนะคะมีการให้กู้เงินเพื่อที่จะไปสตาร์ทอัพในโครงการต่างๆเพื่อที่จะสร้างกระตุ้นประเทศชาติจนป่านนี้เจ๊ก็เข้าไปก็ยังไม่ทำเลยอย่ามัวแต่ฟังเสียงเยินยอปอปั้นชื่นชมนะคะคือรัฐมนตรีที่มาจากเอกชนจำนวนมากเวลาไปเป็นรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากนักการเมืองมันก็ได้อย่างเสียอย่างประวัติอาจจะดีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพวกนี้ชอบชอบ ชอบ พวกนี้ชอบแบบว่า บ้าเห่อกับเสียงปรบมือจากข้าราชการ เมื่อก่อนมีลูกน้องประมาณแปดคนเดี๋ยวนี้มีลูกน้องประมาณ เจ็ดพัน คนอย่างเงี้ย ก็จะแบบ หลงคือบางทีก็จะเหมือนแบบ
เอามานี่
หลงหลงไปกับอำนาจ แล้วก็ลืมว่าตัวเองต้องทำอะไรดิฉันขอบอกนะคะในฐานะที่ ดิฉันเป็นตัวแทนเกษตรกรเกือบจะทั้งประเทศและเกษตรกรเกือบทั้งประเทศเนี่ยตอนนี้ตั้งกำลังมาขอชื่อดิฉันเนี่ยให้ดิฉันเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมเกษตรกรหน่อยดิฉันก็บอกว่าไม่ต้องตั้งอะไรเลยค่ะดิฉันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนอกจากแม่ค้าและดิฉันจะให้คำแนะนำนะคะเกษตรกรทั้งประเทศไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรข้าวโพดเกษตรกรมันสำปะหลังมันยางพาราเกษตรกร ต่างๆทั้งหมดประมาณ สามสี่ เกษตรกรที่มีโครงการประกันรายได้ อย่าออกไปนะเดี๋ยวรถมันชนเอานะ อีพวกนี้มันชอบมากลับรถตรงนี้ โดนกูด่าแน่ไปผมชนรั้ว อย่ามางอแง ต่อไปสีเบอร์สี่สีเบอร์ห้าต่อไปสีเบอร์หกนะคะสีเบอร์หกมันจะเข้มนิดนึงค่ะ นี่นั่น คนดีเนี่ยนะดีจริงหรือเปล่ากูไม่รู้แต่ที่สำคัญคือรัฐมนตรีมันต้องมีผลงานผลงานคืออะไรไง เดินไปปัดเดินไปปักป้ายตรงนั้นเดินไปปักป้ายตรงนี้เดินไปตัดริบบิ้นตรงนั้นตรงนี้ไม่เรียกว่าผลงานค่ะงานรูทีนราชการเนี่ยไม่เรียกว่าผลงานค่ะยุทธศาสตร์ก็คือว่าตกลงคุณจะช่วยเกษตรกรนะคะเพื่อที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการอะไรตกลงจะเอาจำนำหรือว่าจะเอาประกันรายได้ถ้าไม่เอาประกันถ้าไม่เอาโครงการประกันรายได้เกษตรกรไม่เอาโครงการจำนำแล้วรัฐบาลคุณและคุณเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจะทำรัฐบาลโครงการอะไร คุณจะทำโครงการอะไรเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยเขาเนี่ยสามารถที่จะได้รับเนี่ยส่วนต่างหรือราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยได้รับการประกันจากรัฐบาลทุกวันนี้ยังเป็นเป็นไปตามชะตากรรมเหมือนรัฐบาลอีตุ้งติ้งเป็นไปตามชะตากรรมเหมือนกับรัฐบาลเศรษฐาที่มาไปแล้วสองปี พอเจ๊คนนี้เข้าไปอู้ยกูก็นึกว่าชื่นชมแหนแต่แต่กูเห็นพี่ปองอัญชลีชื่นชมเหลือเกินกูก็ไม่กล้าด่าแต่พอไปพอมาปุ๊บ ข้าราชการบอกว่าวันๆก็ตัดแต่ริบบิ้นเลยเจ๊วันๆตัดแต่ริบบิ้นไม่ได้นะคะเจ๊ โครงการประยุทธ์เนี่ยดีหลายโครงการก็นำเอาโครงการพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาทำถ้าคิดอะไรไม่ออก ก็ไปลอกโครงการพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ คิดอะไรไม่ออกไปลอกโครงการพลเอกประยุทธ์บอกได้เลยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำโครงการประกันรายได้ทำโครงการเกี่ยวกับการจ่ายส่วนต่างแล้วก็จ่ายเงินเพื่อกระตุ้นนะคะให้กับชาวนาได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหรืออะไรตามแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระทรวงพาณิชย์ยุคที่ดร.มัลลิกาเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีอยู่ที่นั่นเนี่ยเราทำโครงการจับคู่แล้วก็กู้เงิน เราทำโครงการจับคู่กู้เงินจับคู่กู้เงินคืออะไรเพื่อที่จะให้มีบยบสยเนี่ยมาค้ำประกันโดยที่ประชาชนที่เป็น เอส เอ็ม อี เป็นบริษัทห้างร้านต่างๆซึ่งเป็นคนจ่ายภาษีแวตนั้นเนี่ยเขาจะได้ไปกู้กู้เพื่อสร้างธุรกิจในออนไลน์กู้เพื่อที่จะสร้างธุรกิจการค้าขายกู้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะกู้ได้ดังนั้นโครงการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้นมาจากออกมาจากครม.ออกมาจากรัฐบาลออกมาจากรัฐมนตรีทีนี้ถ้าเกิดเจ๊มัวแต่ตัดริบบิ้นตัดริบบิ้นใส่กางเกงยีนไม่ไปตัดริบบิ้นนี่รัฐมนตรีที่ไหนก็ใส่กางเกงยีนไปตัดริบบิ้นกันบ้า คราวก่อนฉันก็ด่าเศรษฐาทวีสินทีหนึ่งละ ใส่กางเกงยีนไปต่างจังหวัดเปิดกลวยในฐานะนายกรัฐมนตรีระวังนะเจ๊ ใส่กางเกงใส่กางเกงยีนจนจิ๋มปิ้นเสร็จแล้วก็ขึ้นไปตัดริบบิ้นบนบนสภาตัดริบบิ้นบนเวทีเนี่ยระวังมันเคยมีคนเนี่ยรัฐมนตรีผู้หญิงเนี่ยแหละใส่กางเกงเกะใส่กางเกงยีนจนจิ๋มปิ้นขึ้นไปแล้วพวกข้าราชการ สี่แปด สี่เก้า สี่สิบ เนี่ยสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วนะเขาหัวเราะกันทั้งกระทรวงเลย มีรัฐมนตรีอยู่คนนึงอะแม่งแก่ก็แก่ แก่ก็แก่ถ้าถอดกางเกงมาหมุยก็คงจะงอกแล้วอะเสือกใส่กางเกงยีนแม่งจิ๋มปิ้นเลย ใส่กางเกงยีนไปเปิดกรวย เออรัฐบาลชุดที่แล้วนะไม่ใช่ชุดนี้ ฉันก็ถึงบอกไงถ้าเกิดเราเป็นรัฐมนตรีเป็นเสนาบดี มึงใส่กางเกงยีนฟิตจะลิ้นปิ้นจิ๋มใส่จนจิ๋มปิ้นไปเลยเงี้ยข้าราชการ สี่แปด สี่เก้า เขาตั้งอยู่ข้างหน้าอ้าปากอ่ะ ปิ้นออกมาสามกีบเลย เอารีมูเวอร์ให้พี่นะ อ่ะอย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่าใส่กางเกงยีนนะคะเออสลิมจะปิ้นยังไงก็ตามแต่แต่ปากเราต้องแดง โอเคนะคะปากเราต้องแดงค่ะอ่ะซื้อปากไป ใส่กางเกงยีนแล้วจิ๋มปิ้นก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะปากเราแดง หักคะแนนไม่ทันเลย เนื่องจาก เอ ไอ ของ TikTok ไม่รู้จักคำว่าจิ๋ม จิ๋มจ้าจิ๋มจ้า น้องนิดน้องพรน้อง น้องน้องพิษน้องออนน้องพรน้องจิ๋ม คำว่าจิ๋มสามารถที่จะพูดได้เพราะว่า เอ ไอ ไม่รู้จัก กูดร.มัลลิกากูจะใส่สั้นขนาดไหนกูก็ใส่ได้เพราะกูเป็นแม่ค้า แม้ว่าจะเคยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรต่างๆแม้อนาคตจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่วันนี้ฉันเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องการเมืองนิดหน่อยแล้วก็เป็นเจ้าของสกินแคร์ดร.มัลลิกาสกินแคร์เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องสวยฉันก็ต้องแบบขาสวยฉันก็ต้องขาเรียวมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันจะไม่ทำก็คือใส่กางเกงยีนฟิตลิปจนกระทั่งจิ๋มปิ้น อีห่าแม่งเป็นถึงเสนาบดีใส่กางเกงยีนแม่งจิ๋มปริ้นเลยมึงจะใส่กางเกงยีนจิ๋มปิ้นมึงจะโชว์จิ๋มไปให้ใครดูข้าราชการ สี่แปด สี่เก้า สี่สิบหรอ ข้าราชการที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนั่งติดกับจิ๋มเธอเนี่ยเป็นข้าราชการ สี่แปด สี่เก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แก่หมด แก่หมดเลยมึงจะโชว์ใคร มึงจะโชว์ใคร ไปตรวจราชการ ลงพื้นที่หาครูบาอาจารย์ต่างจังหวัด ไปยืนหน้าเสาธง นักร้องนักเรียนเขาเข้าแถวแล้วชักเสาธงอยู่เอาอีรัฐมนตรีไปยืนหน้าเสาธงเอา ไอ้พวกเด็กๆนักเรียนก็นั่งมองตกลงสามกีบหรือสี่กีบวะสองกีบหรือสามกีบไอ้นักเรียนมันก็งงไงสองกีบมันคือปกติสามกีบนี่นึกว่าเสื้อส้มตกลงสามกีบเป็นเสื้อส้มหรือเปล่าวะสองกีบมันไม่ใช่สองกีบนี่หว่าทำไมมันออกมาสามกีบวะอะไรเงี้ยคือนักเรียนแม่งมอง เวลาเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะเออเราใหญ่กว่าสี่สิบเอ็ดนี่บางทีเนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องยังไงล่ะคือมึงไปลงพื้นที่มึงจะ มีความเป็นวัยรุ่นลดวัยแต่ใส่กางเกงอะไรมึงก็ใส่แต่มึงไม่ควรจะใส่กางเกงสลิปปี้ ใส่กางเกงสลิปปี้ ใส่กางเกงสลิปปี้ฝีปิ้นออกมาเลย โอเคค่ะจัดไปนะคะ อย่างไรก็ตามแต่ค่ะไม่ว่าเราจะใส่กางเกงยีนยี่ห้ออะไร กางเกงยีนสลิปปี้จนฝีปลิ้นขนาดไหนอย่าไปแคร์ค่ะปากแดงไว้ก่อนอะจะซื้อลิปสติกค่ะปากแดงแดงจะไว้ใจได้